ก็เป็นเรื่องเหตุของความเกียจคร้านและเหตุของการปรารภความเพียร ในเรื่องของเหตุของความเกียจคร้าน มันมีอยู่แปดประการ อันที่หนึ่งก็คือ ข้างหน้ามีงานที่เราจะต้องทำ และเมื่อเรากำลังทำการงานอยู่ คนเกียจคร้านก็จะคิดว่า กายก็จะลำบาก ก็เลยตัดสินใจนอน หรืออันที่สอง ทำงานเสร็จแล้ว คนเกียจคร้านก็จะมองว่าตอนทำงานมันก็เหนื่อยแล้ว ถ้าอย่างนั้นตอนนี้งานเสร็จก็นอนละกัน ก็คือมีข้ออ้างในการที่จะนอนได้ทั้งสองแบบ ต่อมาไปดูข้อที่สามกับสี่ ข้อที่สามก็คือ หนทางที่จะต้องเดินทางมีอยู่ เธอมีความคิดอย่างนี้ว่า เราจะต้องเดินทาง เมื่อเราเดินทางอยู่ กายก็จะลำบาก เอาเถิดเราจะนอน เธอก็นอนเสียไม่ปรารภความเพียร เพื่อจะถึงสิ่งที่ยังไม่ถึงเพื่อบรรลุ สิ่งที่ยังไม่ได้บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง อีกประการหนึ่ง ภิกษุเดินทางเสร็จแล้ว เธอมีความคิดอย่างนี้ว่า เราได้เดินทางเสร็จแล้ว เมื่อเราเดินทางอยู่ หรือเมื่อเรากำลังเดินทางอยู่ กายก็ลำบากแล้ว เอาเถิด เราจะนอน เธอก็นอนเสียไม่ปรารภความเพียร เห็นไหมว่าคนขี้เกียจก็มีเหตุผลของคนขี้เกียจ ก่อนจะเดินทาง ก็นอนเอาแรง เดินทางเสร็จก็นอนเอาแรง ไม่ทำความเพียร ไปดูข้อที่ห้ากับข้อที่หก อีกประการหนึ่ง ภิกษุเที่ยวบิณฑบาตตามบ้านหรือนิคม ไม่ได้โภชนะอันเศร้าหมองหรือประณีตเพียงพอตามความต้องการ เธอมีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่อเราเที่ยวเดินบิณฑบาตตามบ้านหรือตามนิคม ไม่ได้โภชนะอันเศร้าหมองหรือประณีตเพียงพอตามความต้องการ กายของเรานั้นลำบากแล้วไม่ควรแก่การงาน เอาเถิดเราจะนอน เธอก็นอนเสียไม่ปรารภความเพียร เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่ได้บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง อีกประการหนึ่ง ภิกษุเที่ยวบิณฑบาตตามบ้านหรือตามนิคม ได้โภชนะเศร้าหมองหรือประณีตเพียงพอตามความต้องการ เธอมีความคิดอย่างนี้ว่า เราเที่ยวบิณฑบาตตามบ้านหรือนิคม ได้โภชนะเศร้าหมองหรือประณีตเพียงพอตามความต้องการแล้ว กายของเรานั้นหนัก ไม่ควรแก่การงาน เหมือนถั่วชุ่มด้วยน้ำ เอาเถิด เราจะนอน เธอก็นอนเสียไม่ปรารภความเพียร เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่ได้บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง อันนี้ก็คือเหตุผลของคนเกียจคร้าน อาหารบิณฑบาตได้น้อย ก็มองว่าร่างกายลำบาก ก็พักเอาแรง อาหารบิณฑบาตได้ตามความต้องการ ก็รู้สึกว่าร่างกายมันหนัก เหมือนสำนวนบ้านเราก็คือ หนังท้องตึง หนังตาก็หย่อน สุดท้ายก็นอนเหมือนเดิม อันนี้ก็คือ หกข้อแรกของเหตุในการเกียจคร้าน ว่าคนเกียจคร้านเขาจะมีมุมมองอย่างนี้ ในการที่จะเป็นเหตุผลให้ตัวเองไม่ทำความเพียร ต่อมาข้อเจ็ดกับข้อแปด อีกประการหนึ่ง อาพาธเล็กน้อยเกิดขึ้นแล้วแก่ภิกษุ เธอมีความคิดอย่างนี้ว่า อาพาธเล็กน้อยนี้เกิดขึ้นแก่เราแล้ว เรามีข้ออ้างเพื่อจะนอน เอาเถิดเราจะนอน เธอก็นอนเสียไม่ปรารภความเพียร เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่ได้บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง อีกประการหนึ่ง ภิกษุหายจากอาพาธแล้ว แต่ยังหายไม่นาน เธอมีความคิดอย่างนี้ว่า เราหายจากอาพาธแล้ว แต่ยังหายไม่นาน กายของเรายังอ่อนเพลีย ไม่ควรแก่การงาน เอาเถิดเราจะนอน เธอก็นอนเสียไม่ปรารภความเพียร ท่อนตรงนี้ที่ว่าเพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่ได้บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง ตรงนี้อาจจะได้อ่านบ้างไม่อ่านบ้าง ก็ขอให้พวกเราทราบว่าจริงๆพระผู้มีพระภาคก็ตรัสอยู่ในลักษณะรูปแบบเดิม ก็คือจะจบอยู่ที่ว่า เธอก็นอนเสียไม่ปรารภความเพียรเพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึงเพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่ได้บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง นี่คือเหตุผลแปดข้อ ที่คนเกียจคร้านเอาไว้ใช้อ้าง และก็เป็นไปได้ว่า ปัจจุบันก็อาจจะมีมากกว่าแปดข้อแล้ว ตามสภาพสังคมที่มันเปลี่ยนไป สังเกตไหมว่า เจ็บป่วยนิดหน่อย ตัวเองก็สมใจ ว่ามีข้ออ้างที่จะนอนละ หรือ หายป่วยแต่หายยังไม่นาน ก็รู้สึกว่าร่างกายยังเพลียอยู่ งั้นก็นอนพักผ่อนไปก่อน คนเกียจคร้านเขาพิจารณากันอย่างนี้คิดอย่างนี้ นี่คือเหตุ แห่งการเกียจคร้านแปดประการ เกี่ยวกับการทำงานสองเรื่อง เกี่ยวกับการเดินทางไกลสองเรื่อง เกี่ยวกับ อาหารบิณฑบาตสองเรื่อง และก็เกี่ยวกับ ความอาพาธอีกสองเรื่อง เบ็ดเสร็จก็อย่างละสอง สอง สอง ก็เป็นแปด ต่อมามาดูเรื่องของ เหตุของการปรารภความเพียร หรืออารัพภวัตถุ แปดประการ ไปดูว่าคนที่เขาขยันเขาคิดอย่างไร เขาตั้งจิตอย่างไร เมื่อคืนเราทราบไปแล้วว่า คนขยันเนี่ยเมื่อรู้ว่าตัวเองจะต้องทำงาน และก็เข้าใจว่าขณะที่ทำงาน ยากที่จะใส่ใจถึงคำสอนพระผู้มีพระภาค คนขยันเขาก็เลยปรารภความเพียรก่อนที่จะทำงาน หรือ พอทำงานเสร็จแล้ว คนขยันก็จะมองว่า ขณะทำงาน ยากที่จะใส่ใจคำสอนพระผู้มีพระภาค ก็ตอนนี้งานเสร็จแล้ว ดังนั้นก็ปรารภความเพียรละกัน เมื่อวานเราได้ฟังสองข้อนี้ ต่อมามาดูเรื่องการเดินทางไกล ก็คือข้อสามกับข้อสี่ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อีกประการหนึ่ง หนทางที่จะต้องเดินทางมีอยู่ เธอมีความคิดอย่างนี้ว่า เราจะต้องเดินทาง ก็เมื่อเราเดินทางอยู่ มันไม่เป็นการง่ายที่จะใส่ใจถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เอาเถิดเราจะรีบปรารภความเพียร เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่ได้บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง เธอจึงปรารภความเพียร เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่ได้บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง อีกประการหนึ่ง ภิกษุเดินทางเสร็จแล้ว เธอมีความคิดอย่างนี้ว่า เราได้เดินทางเสร็จแล้ว ก็เมื่อเราเดินทางอยู่ มันไม่เป็นการง่าย ที่จะใส่ใจถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เอาเถิดเราจะรีบปรารภความเพียร เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่ได้บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง เธอจึงปรารภความเพียร เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่ได้บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง เช่นเดียวกันกับท่อนนี้ที่ว่า เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่ได้บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง ให้รู้ว่าพระผู้มีพระภาคก็ตรัสอยู่ในทุกๆหัวข้อ อาตมาก็อาจจะอ่านบ้าง ไม่ได้อ่านบ้าง ก็ให้เราเข้าใจตามนี้ เรามาดูเรื่องการเดินทาง เห็นไว้ว่า ก่อนเดินทาง คนที่เขาขยัน เขาก็จะมีมุมมอง ในการที่จะกระตุ้นหรือปลุกตัวเอง ปลุกใจตัวเองเพื่อให้ทำความเพียร โดยมองว่าเมื่อเราเดินทาง ยากที่จะใส่ใจคำสอนพระผู้มีพระภาค ก็ตอนนี้ยังไม่ได้เดินทาง ก็รีบปรารภความเพียรละกัน แม้กระทั่งเดินทางเสร็จแล้ว เขาก็มองว่าขณะเดินทาง ก็ยากที่จะใส่ใจคำสอนพระผู้มีพระภาค แต่ว่าตอนนี้เดินทางเสร็จแล้ว ก็ปรารภความเพียรละกัน ก็คิดอย่างนี้ ผ่านมาสี่ข้อครึ่งทาง เราตรงกับแบบไหน ตรงกับคนขยัน หรือตรงกับคนเกียจคร้าน ไปดูข้อห้ากับข้อหก อีกประการหนึ่ง ภิกษุเที่ยวบิณฑบาตตามบ้านหรือตามนิคม ไม่ได้โภชนะเศร้าหมองหรือประณีตเพียงพอตามความต้องการ เธอมีความคิดอย่างนี้ว่า เราเที่ยวบิณฑบาตตามบ้านหรือตามนิคม ไม่ได้โภชนะอันเศร้าหมองหรือประณีตเพียงพอตามความต้องการ กายของเรานั้นเบาควรแก่การงาน เอาเถิดเราจะรีบปรารภความเพียร เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่ได้บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง เธอจึงปรารภความเพียร อีกประการหนึ่ง ภิกษุเที่ยวบิณฑบาตตามบ้านหรือตามนิคม ได้โภชนะเศร้าหมองหรือประณีตเพียงพอตามความต้องการ เธอมีความคิดอย่างนี้ว่า เราเที่ยวบิณฑบาตตามบ้านหรือตามนิคม ได้โภชนะอันเศร้าหมองหรือประณีตเพียงพอตามความต้องการแล้ว กายของเรานั้นก็เบาควรแก่การงาน เอาเถิดเราจะรีบปรารภความเพียร เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่ได้บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง เธอจึงปรารภความเพียร เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่ได้บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง จะสังเกตว่าอาหารบิณฑบาตได้ตามความต้องการ หรือไม่ได้ตามความต้องการก็ตาม ภิกษุผู้มีความขยัน ก็จะทำให้กายตัวเองเบาอยู่เสมอ ก็เป็นไปได้ว่าแม้กระทั่งท่านบิณฑบาตได้ตามความต้องการ ท่านก็ไม่ได้บริโภคให้อิ่มจนเกินไป จนกระทั่งให้เกิดความง่วงเหงาหานอน หรืออย่างที่เราเข้าใจว่าหนังท้องตึงหนังตาก็หย่อน ด้วยความที่ทำที่เกื้อกูลต่ออานาปานสติอย่างหนึ่งก็คือการมีท้องอันพร่องเล็กน้อย ก็เลยพิจารณาเอาเองว่ามีความเป็นไปได้ ที่ภิกษุท่านก็ไม่บริโภคให้อิ่มจนเกินไป กายก็เลยยังเบาควรแก่การงานอยู่ ต่างกันไหมระหว่างคนขยันกับคนขี้เกียจ คนขี้เกียจก็จะมีข้ออ้างเพื่อจะพัก เพื่อจะหลับ เพื่อจะนอน คนขยันก็มีมุมมองในการที่จะคิดในการที่จะพิจารณาในการกระตุ้น ตัวเองเพื่อให้ปรารภความเพียร ไปดูข้อเจ็ดกับข้อแปด อีกประการหนึ่ง อาพาธเล็กน้อยเกิดขึ้นแล้วแก่ภิกษุ เธอมีความคิดอย่างนี้ว่า อาพาธเล็กน้อยนี้เกิดขึ้นแก่เราแล้ว การที่อาพาธของเราจะพึงกำเริบนั้น เป็นฐานะที่จะมีได้ เอาเถิด เราจะรีบปรารภความเพียร เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่ได้บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้ง เธอก็จึงปรารภความเพียร อีกประการหนึ่ง ภิกษุหายจากอาพาธแล้ว แต่ยังหายไม่นาน เธอมีความคิดอย่างนี้ว่า เราหายจากอาพาธแล้ว แต่ยังหายไม่นาน การที่อาพาธของเราจะพึงกลับกำเริบนั้น เป็นฐานะที่จะมีได้ เอาเถิด เราจะรีบปรารภความเพียร เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่ได้บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง เธอก็จึงปรารภความเพียร เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่ได้บรรลุ และเพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นเหตุผลของคนขยัน โดยเฉพาะสองข้อสุดท้าย ไม่ว่าจะป่วยเล็กน้อยหรือหายป่วยแล้ว ก็ยังมีความคิดที่จะปรารภความเพียร อย่างการป่วยเล็กน้อย ก็จะมองว่าโอกาสที่จะป่วยหนักมี ก็จึงรีบปรารภความเพียร ซะแต่ตอนนี้ หรือแม้แต่ว่าหายป่วย แต่หายไม่นาน ก็ยังมองว่าโอกาสจะกลับไปป่วยใหม่มันมี ก็เลยปรารภความเพียรตั้งแต่ตอนนี้ละกัน อันนี้ก็คือคนขยันเขาคิดกันอย่างนี้ อันนี้ก็คือเหตุของการปรารภความเพียรและเหตุของความเกียจคร้าน สุดท้ายไม่ได้อยู่ที่ปัจจัยภายนอกเลย ไม่ได้อยู่สิ่ง ไม่ได้เป็นสิ่งที่อยู่ภายนอก แต่มันเป็นสิ่งที่เกิดจากภายในใจของเราต่างหากว่าเราจะสามารถจับฉวยได้เร็วในกุศลธรรมไหม เราต่างหากจะสามารถหาเหตุให้ตัวเองได้มีโอกาสปรารภความเพียรอยู่เรื่อยๆไหม เพราะว่าหลายครั้งหลายคราวเหตุปัจจัยภายนอกเราคุมไม่ได้ อย่างเช่น ที่ไม่เกี่ยวกับพระสูตรก็เป็นว่า ฝนจะตกแดดจะออก เราคุมไม่ได้นะ จะหนาวจะร้อนเราก็คุมไม่ได้ อากาศมันก็แปรเปลี่ยนเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมัน หน้าที่เราคือ ปรับเปลี่ยนตัวเอง ให้เข้ากับสถานการณ์ นั่นน่ะดีกว่า ฝนตก ถ้าจำเป็นต้องออกไปก็กางร่มใส่เสื้อกันฝน ถ้าไม่จำเป็นก็อยู่กับที่ แดดออก ก็ หาอย่างอื่นที่มันเป็นประโยชน์ จะตากผ้า จะทำอะไรก็ตามสะดวก อากาศร้อน ก็หนีไปพึ่งพัดลมไปอาบน้ำใครมีห้องแอร์ก็เข้าห้องแอร์ไป อากาศหนาวก็หาเสื้อกันหนาวมาใส่ หาเครื่อง กันหนาวมานุ่ง หน้าที่เราคือทำอย่างนี้ แต่ไม่ได้ไปโวยวาย หาเรื่องกับธรรมชาติ ไปเป็นทุกข์เพราะธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ อย่างนี้เราแก้ปัญหาไม่ถูกจุด อย่างที่บอกเหตุปัจจัยภายนอกหลายอย่างเราคุมไม่ได้ สภาพดินฟ้าอากาศเราคุมไม่ได้ เหตุปัจจัยมันเป็นอย่างนั้น หน้าที่เราคือปรับตัวเอง เปลี่ยนตัวเอง ทำตัวเองให้เหมาะสมรับมือให้ได้อย่างเหมาะสมต่างหาก ก็เหมือนกันคนขี้เกียจกับคนขยัน มีเหตุปัจจัยเหมือนกัน แต่คนหนึ่งเป็นข้ออ้างสำหรับพักผ่อน อีกคนหนึ่ง ก็ เป็นเหตุสำหรับที่เอาไว้ทำความเพียร อาตมาขอแก้สำนวนแปลตรงนี้นิดหนึ่ง เพื่อจะได้แตกต่าง กับผู้หายอาพาธ ที่บอกว่าอาพาธเล็กน้อยเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ที่ว่าอาพาธเล็กน้อยนี้เกิดขึ้นแก่เราแล้ว การที่อาพาธของเรา จะ รุนแรงขึ้นนั้นหรือกำเริบรุนแรงนั้นก็เป็นฐานะที่จะมีได้ ส่วน ผู้ ที่หายจากอาพาธแล้ว แต่หายไม่นานก็คงใช้สำนวนแปลเดิม ก็คือกลับกำเริบขึ้นมาใหม่ เพื่อเราจะได้เห็นความแตกต่าง พวกเราเอง เป็นแบบไหน อยู่ฝั่งคนขี้เกียจ หรือฝั่งคนขยัน เราคิดเพื่อให้ตัวเองมีข้อ เหตุผลข้ออ้างในการพักผ่อน หรือ มีเหตุผลในการที่ตัวเองจะทำความเพียร สิ่งเหล่านี้ไม่ได้อยู่ที่ใครนะอยู่ที่เรา อยู่ที่ตัวเราทั้งนั้น แล้วก็กระตุ้นตัวเองเตือนตัวเองให้ขยันปรารภความเพียรอยู่เรื่อยๆอย่าได้เป็นผู้ขี้เกียจ